มาถึงช่วงเวลาของการติดตามข่าวสารรอบรั้ว PEA ในช่วงใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ค่ะ
ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ เมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2557 นายปรีชาทรงศิริทัศน์ ผู้อำนวยการไฟฟ้าเขต PEA เขต 2 ภาคเหนือ จังหวัดพิษณุโลก เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมหลักสูตร PEA อาสากาชาดรุ่นที่ 3 ระหว่างวันที่ 30 ถึง 31 ตุลาคม 2557 โดยมีเหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลกร่วมเป็นวิทยากรณโรงแรมอมรินทร์ลากูนจังหวัดพิษณุโลก เมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2557 กองจัดการกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ จัดกิจกรรมเปิดตัวแอปพลิเคชัน PEA Fund ณ ห้อง KM Center อาคาร LED สำนักงานใหญ่ PEA เพื่อให้สมาชิกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพของ PEA สามารถตรวจสอบข้อมูลต่างๆของตนเอง ผ่านโทรศัพท์หรือสมาร์ทโฟน พร้อมทั้งมีการจัดแสดงนิทรรศการบริเวณห้องโถงชั้น 1 อาคาร LED เพื่อให้คำแนะนำและคำปรึกษาแก่สมาชิกเกี่ยวกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ และวิธีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน PEA Fund เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2557 PEA Shop สาขาเซ็นทรัลพลาซาพิษณุโลก เปิดให้บริการแล้ว โดยจะให้บริการทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ ระหว่างเวลา 11 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา ณ ชั้น 3 ของห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซาพิษณุโลก เมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 2557 นายชากร กัญจนวัตตะ นายอำเภอพนัสนิคม ให้เกียรติเป็นประธานเปิดโครงการ PEA ห่วงใยใส่ใจทุกชีวิตประจำปี 2557 โดยมีนายวิรพลสุขายะ ผู้จัดการ PEA อำเภอพนัสนิคมกล่าวรายงาน ณ โรงเรียนวัฒนานุสาร อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี